เสน่ห์สร้างแบบไหนให้คนหลง คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางคนไม่ได้พูดอะไรมาก แต่มีบางอย่างในตัวเขาที่ทำให้คุณอยากฟัง อยากมอง และอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์แบบนั้นไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่พรจากฟ้า แต่มันคือพลังงานภายในที่ทุกคนสร้างขึ้นได้ รวมถึงคุณด้วย คืนนี้ Mind จะพาคุณไปสำรวจพลังงานนั้นไปพร้อมกัน พลังงานที่จะทำให้คุณน่าดึงดูดยิ่งกว่าเดิม โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นใครเลยสักนิด สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ themindmiracle ที่นี่คือห้องเรียนของชีวิต ที่เราจะมาเรียนรู้การใช้พลังงานภายใน เพื่อสร้างความมหัศจรรย์รอบตัวเรา คลิปนี้ Mind เลยอยากชวนคุณมาฟังเรื่องหนึ่งที่สำคัญกับทุกช่วงชีวิตของเรา เรื่องของเสน่ห์ค่ะ เสน่ห์ไม่ใช่แค่การทำให้ใครสักคนสนใจ แต่เป็นพลังงานบางอย่างที่ทำให้ผู้คนรู้สึกดี เมื่อมีคุณอยู่ใกล้ๆ เป็นพลังงานที่ทำให้อะไรๆในชีวิตเลื่อนไหลขึ้น ทั้งเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ การงาน หรือแม้แต่โอกาสที่ดูเหมือนเกิดขึ้นเอง แต่จริงๆ แล้วมันถูกดึงดูดเข้ามาโดยพลังงานของคุณ วันนี้ Mind อยากพาคุณไปลึกกว่าแค่ท่าทางหรือการแต่งตัว เราจะลงไปถึงรากของพลังงานที่ซ่อนอยู่ในความเป็นคุณ รากที่ทั้งนักจิตวิทยาและนักจิตวิญญาณทั่วโลก ยืนยันตรงกันว่าเป็นตัวกำหนดเสน่ห์ที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน หลายครั้งเวลาเราพูดคำว่าเสน่ห์ คนจะคิดถึงรูปลักษณ์ก่อน แต่ในการศึกษาของนักจิตวิทยาอัลเบิร์ต เมอร์ฮาเบียน ชี้ชัดว่า ความประทับใจของคนเกิดจากรูปลักษณ์เพียง 7% เสียงและโทน 38% และพลังงานภายใน สิ่งที่เรียกว่า vibe หรือการวางตัวถึง 55% นั่นหมายความว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากหน้าตา แต่เกิดจากพลังงานที่คุณส่งออกไปในทุกลมหายใจของคุณต่างหาก และนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดวันนี้ค่ะ วางตัวยังไงให้มีเสน่ห์ด้วยพลังของจิตใจและจิตวิญญาณ Mind เชื่อว่าทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง แต่เสน่ห์นั้นมักถูกบดบังด้วยความกลัว ความคิดลบ ความรู้สึกไม่พอ ความเปรียบเทียบที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เหมือนเพชรที่ถูกฝุ่นเกาะจนมองไม่เห็นความสว่างของมัน และหน้าที่ของเราคือ ค่อยๆ เป่าฝุ่นออก ทีละนิด ด้วยการวางตัวที่ถูกต้อง และปรับพลังงานภายในให้สอดคล้องกับตัวตนแท้จริงของเรา 1. เสน่ห์เริ่มจากพลังงานไม่ใช่ภาพลักษณ์ นักจิตวิญญาณอย่างอับราฮัม ฮิกส์เคยพูดว่า คุณไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ประโยคนี้ทรงพลังมาก เพราะมันย้ำว่าเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องปลดล็อก ถ้าภายในคุณเต็มไปด้วยความตึง ความกังวล ความรู้สึกไม่แน่ใจ คุณจะส่งพลังงานแบบนั้นออกไปโดยไม่รู้ตัว แล้วผู้คนรอบตัวคุณก็จะรู้สึกได้โดยที่ไม่มีใครพูด แต่ถ้าภายในคุณนิ่ง อ่อนโยน อุ่น และมั่นคง พลังงานนี้ก็จะสัมผัสผู้คนโดยอัตโนมัติ และนั่นคือจุดที่เสน่ห์เริ่มทำงาน เราต้องเริ่มจากการเป็นคนที่อยู่กับพลังงานของตัวเองเป็นก่อนค่ะ คนที่มีเสน่ห์ที่สุดไม่ใช่คนเสียงดังที่สุด ไม่ใช่คนพยายามเอาใจที่สุด แต่เป็นคนที่สงบและแน่วแน่ในความเป็นตัวเอง เสน่ห์ของคนแบบนี้เหมือนแรงดึงดูดธรรมชาติ ไม่ต้องพูดมากก็ทำให้คนอยากใกล้ อยากฟัง อยากรู้จัก เพราะพลังงานภายในเขามั่นคงจนน่าดึงดูด 2. ความนิ่งภายในคือหัวใจของเสน่ห์ คาร์ล จังชี้ชัดว่า สิ่งที่เรายังไม่รู้จักในตัวเองจะควบคุมเราเสมอ ความไม่นิ่งภายในไม่ว่าจากความกลัวการถูกปฏิเสธ ความรู้สึกด้อยค่าที่เก็บมาตั้งแต่เด็ก หรือบาดแผลทางใจที่ยังไม่สมานดี จะถูกแสดงออกทางภาษากายทุกอย่าง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ ทั้งน้ำเสียง การมอง การวางท่า การหายใจ แม้แต่การนั่งเฉยๆ ก็ยังสื่อสารออกไปว่าเราโอเคกับตัวเองแค่ไหน เสน่ห์เริ่มต้นจากการเป็นคนที่อยู่กับพลังงานของตัวเองเป็น อย่าเป็นพวกกลานนิ่งภายในสักครู่ ถามว่าตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองแล้วรู้สึกยังไง คุณสบายไหม หรือคุณรู้สึกว่าต้องเปลี่ยน ต้องทำตัวให้ดูดีขึ้น ต้องพยายามเป็นคนอื่น คนที่มีเสน่ห์ที่สุดคือคนที่กล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างสงบ ไม่มีความขัดแย้งในใจ พอเรามั่นคงภายใน ผู้คนจะสัมผัสได้โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย 3. เสน่ห์เท่ากับความนุ่มลึก แตกต่างจากความพยายาม มีคำกล่าวหนึ่งจากเนวิล กอดาร์ดที่ Mind ชอบมาก ความปรารถนาแท้จริง จะเผยตัวผ่านความนิ่ง ไม่ใช่ความเร่งรีบ คนที่พยายามมากเกินไปมักสูญเสียเสน่ห์ เพราะเขาส่งพลังงานต้องการการยอมรับออกไป ซึ่งเป็นพลังงานที่ผู้คนรับรู้ได้ง่าย ส่วนคนที่นิ่ง คนที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เขาจะมีเสน่ห์แบบลุ่มลึก น่าเข้าใกล้ เพราะเขามีพลังงานของคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่แล้ว พลังงานแบบนี้อุ่นและสบาย ทำให้ทุกคนอยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้เหตุผล 4. ทฤษฎีสนามพลังงานของเงินและความสัมพันธ์ ดรโจ ดิสเพนซาอธิบายว่า มนุษย์เป็นผู้ส่งคลื่นพลังงานตลอดเวลา และสิ่งที่เราดึงดูดคือสิ่งที่ตรงกับ frequency ของเรา เมื่อเราพูดถึงเสน่ห์ จริง ๆ แล้วเรากำลังพูดถึงความถี่ของความเป็นตัวตน คนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีสนามพลังงานนิ่ง มั่นใจ ไม่สั่นไหว ไม่วิ่งไล่ตาม ไม่ต้องขอความสนใจ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่ยืนอยู่ในพลังงานของตัวเองอย่างนุ่มลึกที่สุด 5. วิธีวางตัวให้มีเสน่ห์แบบลึกถึงพลังงาน 1. ช้าลง ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่ตอบทันที การเคลื่อนไหวที่ค่อยๆ ทำให้คุณมีพลังงานสงบ คนที่ช้าและนิ่งจะถูกมองว่ามีความมั่นใจโดยอัตโนมัติ เพราะการร่างกายสื่อว่า ฉันไม่กลัว ฉันไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์อะไร 2. ฟังให้เป็น เสน่ห์อันดับต้นๆของมนุษย์คือ การฟังแบบเข้าใจจริง เวลาคุณฟังอย่างลึก ผู้คนรู้สึกได้รับการมองเห็น ได้รับการยอมรับ และพวกเขาจะผูกพันกับคุณทันที 3. มองด้วยสายตาที่นุ่มลง สายตาเป็นเครื่องมือส่งพลังงานที่แรงที่สุด สายตาที่อ่อนโยน มีเมตตา และไม่ตัดสิน คือเสน่ห์ธรรมชาติที่สุด 4. หายใจลึกๆก่อนตอบ นักจิตวิทยาการสื่อสารพบว่า คนที่หยุดหายใจเพียง 1-2 วินาทีก่อนตอบ จะถูกมองว่ามีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ และน่าฟังมากกว่า เพราะมันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางอารมณ์ 5. ยืนในพลังงาน ฉันมีคุณค่าอยู่แล้ว นี่คือเสาหลักของเสน่ห์ทั้งหมด ไม่ต้องทำตัวให้ดีขึ้นเพื่อให้ใครรัก ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเพื่อให้ใครมองเห็น คุณมีเสน่ห์ตั้งแต่ยังไม่พูดอะไรด้วยซ้ำ เมื่อพลังงานภายในคุณมั่นคงว่า ฉันพอ ทุกคนจะรู้สึกได้
6. เสน่ห์เท่ากับพลังงานของคนที่รักตัวเองอย่างสมบูรณ์ นักจิตวิทยานาธาเนียล แบรนเดน ผู้เชี่ยวชาญด้าน Self-Esteem กล่าวว่า คนที่รักตัวเองจริง จะส่องแสงออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ไม่มีอะไรมีเสน่ห์ไปกว่าคนที่รักตัวเองอย่างสบายใจ รักตัวเองแบบไม่โอ้อวด รักตัวเองแบบไม่ต้องแสดง รักตัวเองแบบรู้ว่า ฉันมีคุณค่า เพราะฉันมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ 7. พลังงานดึงดูดโอกาสและผู้คน เมื่อคุณวางตัวอย่างสงบและนุ่มลึกในชีวิตประจำวัน คุณจะเริ่มดึงดูดคนประเภทใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต คนที่เคารพเรามากขึ้น คนที่ปฏิบัติกับเราอย่างดีขึ้น โอกาสใหม่ๆ และความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกว่า จะเริ่มเดินเข้ามาเองโดยไม่ต้องพยายาม เพราะคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ไล่ล่า แต่เป็นคนที่ดึงดูด เสน่ห์หรือ charming หลายคนคิดว่าเสน่ห์เป็นเรื่องของหน้าตา ท่าทางภายนอก หรือการพูดจาเก่ง แต่มาอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ค่ะ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การพยายามดึงดูดคนอื่น แต่คือการวางตัวให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เสน่ห์คือการสะท้อนความงดงามของจิตใจเราออกมา เสน่ห์ในนิยามของ Mind Miracle ไม่ใช่เทคนิคการจีบ หรือการพูดให้ดูดี แต่คือการสร้างความรู้สึกดีให้แก่ผู้ที่อยู่รอบข้าง เสน่ห์ที่ยั่งยืนมาจาก 3 ส่วนหลักๆ คือ ความสมบูรณ์ภายใน Wholeness คุณยอมรับและรักตัวเองในทุกมิติหรือไม่ การปรากฏตัวอย่างแท้จริง Authentic Presence คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ในทุกสถานการณ์หรือไม่ การสะท้อนคุณค่า Value Reflection คุณทำให้คนอื่นรู้สึกเห็นคุณค่า และได้รับความเข้าใจจากคุณหรือไม่ เราจะมาเจาะลึกทั้ง 3 ส่วนนี้ด้วยเครื่องมือทางจิตวิทยาที่พิสูจน์ได้ และหลักการทางจิตวิญญาณที่เหนือกาลเวลาค่ะ ส่วนที่ 1 จิตวิทยาแห่งเสน่ห์ การเป็นตัวของตัวเองที่สมบูรณ์ 1.1 เสน่ห์ที่แท้จริงมาจากการยอมรับเงามืด The Shadow อ้างอิงคาร์ล ยุง กุญแจดอกแรกสู่การมีเสน่ห์คือ ความแท้จริง Authenticity นักจิตวิเคราะห์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างคาร์ล ยุง สอนว่า มนุษย์ทุกคนมีเงามืด The Shadow ซึ่งเป็นส่วนที่เราปฏิเสธ ไม่ชอบหรือซ่อนเร้นไว้ เช่น ความอิจฉา ความโกรธ ความอ่อนแอ หรือว่าความต้องการการยอมรับ คนที่พยายามสร้างเสน่ห์โดยการสวมหน้ากาก Persona เพื่อซ่อนเงามืดของตัวเอง มักจะดูไม่เป็นธรรมชาติหรือปลอมค่ะ แม้จะพูดจาดี แต่พลังงานจะบอกว่ามีบางอย่างที่ปิดบังอยู่ เสน่ห์ที่น่าดึงดูดที่สุดคือเสน่ห์ที่มาจาก ความสมบูรณ์ Wholeness หมายถึงการที่คุณกล้าที่จะยอมรับว่า ฉันมีข้อบกพร่อง ฉันเคยทำผิดพลาด แต่ฉันก็ยังรักและยอมรับตัวเองในทุกมิตินี้ เมื่อคุณยอมรับเงามืดของคุณเองได้ คุณจะหยุดตัดสินผู้อื่น และเมื่อคุณหยุดตัดสินผู้อื่น พวกเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเองรอบตัวคุณค่ะ มาอยากให้คุณระบุลักษณะนิสัยสองข้อ ที่คุณพยายามซ่อนจากโลกภายนอก แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันยอมรับลักษณะนิสัยนี้ในตัวเอง ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีส่วนนี้ได้ การปลดล็อกนี้จะทำให้พลังงานของคุณผ่อนคลายลง และดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณได้ง่ายขึ้นมากค่ะ 1.2 ศิลปะการรับฟังและทำให้ผู้อื่นรู้สึกสำคัญ อ้างถึงหลักจิตวิทยาสังคม เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูด แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณทำให้ผู้อื่นรู้สึก นักจิตวิทยาสังคมได้ศึกษาปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Spotlight Effect ที่เรามักคิดว่าทุกคนกำลังจ้องมองเรา และสนใจในทุกรายละเอียดของเรา แต่ในความเป็นจริง ผู้คนส่วนใหญ่กำลังคิดถึงตัวเองอยู่ค่ะ คนที่มีเสน่ห์ที่สุดคือคนที่สามารถเปลี่ยนจุดโฟกัส หรือ shift the focus จากตัวเองไปสู่ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ลองเปลี่ยนจากการคิดว่า ฉันจะพูดอะไรให้ดูฉลาดดีนะ เป็น ฉันจะทำอย่างไรให้คนคนนี้รู้สึกว่าพวกเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในห้องนี้ เทคนิคทางจิตวิทยาเพื่อสร้างเสน่ห์ การฟังเชิงรุก active listening คือการฟังโดยไม่คิดคำตอบรอไว้ การทวนสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยคำพูดของคุณเอง paraphrasing เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การถามคำถามเชิงลึก ถามคำถามที่กระตุ้นให้พวกเขาเล่าถึงคุณค่า หรือความตั้งใจของพวกเขา เช่น อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจทำสิ่งนั้น แทนที่จะเป็น คุณทำอะไรบ้าง การให้ความสนใจแบบไม่มีเงื่อนไข unconditional attention คือการวางโทรศัพท์ลงและสบตาด้วยความจริงใจ นี่คือการมอบของขวัญที่หายากที่สุดในยุคดิจิตอลค่ะ 1.3 ภาษาบอดี้แห่งอำนาจที่ผ่อนคลาย อ้างถึงเอมี่คัดดี้ เสน่ห์ถูกถ่ายทอดออกมาทางร่างกายของเรา โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยค่ะ นักวิจัยด้านพฤติกรรมอย่างเอมี่คัดดี้จากฮาร์วาร์ดได้ศึกษาเรื่องท่าทางแห่งอำนาจ หรือ power posing และพบว่าภาษากายไม่เพียงแต่ส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นมองเราเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสารเคมีในสมองของเราเองด้วยค่ะ คนที่มีเสน่ห์จะแสดงออกถึงอำนาจที่ผ่อนคลาย ไม่ใช่การก้าวร้าวหรือการปิดบัง ท่าทางที่สร้างเสน่ห์ การเปิดกว้าง openness ไม่กอดอก ไม่กุมมือไว้ข้างหน้า เปิดพื้นที่บริเวณลำตัวออกไปสู่ผู้อื่น เป็นสัญญาณว่า ฉันต้อนรับคุณ การใช้พื้นที่ การยืนหรือนั่งโดยใช้พื้นที่รอบตัวอย่างสบายๆ เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง การใช้มืออย่างมีจังหวะ การใช้มือประกอบการพูดอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างจังหวะที่น่าเชื่อถือ และดึงดูดความสนใจ การปฏิบัติ Power Pause ก่อนเข้าสู่สถานการณ์ที่สำคัญ เช่น การประชุม หรือการเดท มาอยากให้คุณลองยืนในท่าทางแห่งอำนาจเป็นเวลา 2 นาที เช่น ยืนแยกขาเล็กน้อย มือเท้าเอว ท่าทางนี้จะช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด หรือคอร์ติซอล และเพิ่มระดับฮอร์โมนความมั่นใจ หรือเทสโทสเตอโรน ทำให้คุณเข้าสู่การปฏิสัมพันธ์จากจุดที่เปิดกว้างและมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ 1.4 การสร้างจุดร่วมทางอารมณ์ อ้างถึงจิตวิทยามนุษยสัมพันธ์ การร่วมสร้างเสน่ห์กับคนอื่น คือการค้นหาจุดร่วมทางอารมณ์ให้ได้เร็วที่สุด นักจิตวิทยาการปรึกษามักใช้เทคนิคที่เรียกว่า การสร้างความสอดคล้อง หรือ rapport building ซึ่งเป็นพื้นฐานของการสร้างความไว้วางใจในทุกความสัมพันธ์ คนที่มีเสน่ห์จะเก่งในการค้นหาว่า อะไรคือสิ่งที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันได้บ้าง พวกเขาไม่ใช่แค่พูดเรื่องที่เหมือนกัน แต่พวกเขาจะพูดถึงอารมณ์ที่เหมือนกันค่ะ ตัวอย่าง แทนที่จะพูดว่า คุณก็ชอบกาแฟเหมือนกันเลยนะ ให้พูดว่า คุณสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลาย และความสงบจากกาแฟแก้วนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ มันวิเศษมากเลยที่สิ่งเล็กๆ สร้างความรู้สึกดีได้ขนาดนี้ การพูดถึงความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังความสนใจ จะทำให้เกิดการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกว่าการพูดถึงแค่ข้อเท็จจริงค่ะ และการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง คือสารตั้งต้นของเสน่ห์ ส่วนที่ 2 จิตวิญญาณแห่งแม่เหล็กดึงดูด การปรับจูนคลื่นความถี่ ในมิติทางจิตวิญญาณ เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือสิ่งที่เราเป็นค่ะ ตามหลักกฎแห่งแรงดึงดูด เราทุกคนคือสิ่งมีชีวิตที่ปล่อยคลื่นความถี่ออกไปตลอดเวลา ถ้าคุณพยายามอย่างหนักเพื่อทำให้ผู้อื่นชอบ คลื่นความถี่ที่คุณปล่อยออกมาคือ ความต้องการหรือความขาดแคลน ซึ่งจะผลักผู้คนออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่อิ่มเต็มและพึงพอใจในตัวเอง คลื่นความถี่ที่คุณปล่อยออกมาคือ ความสมบูรณ์และอิสระ ซึ่งจะดึงดูดผู้คนและโอกาสเข้ามาหาคุณเหมือนแม่เหล็ก กิจกรรมการปรับจูนคลื่นความถี่ มาอยากให้คุณใช้เวลา 2 นาที เพื่อทำสิ่งที่เติมเต็มตัวเองอย่างแท้จริง ก่อนที่คุณจะพบปะใครก็ได้ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิสั้นๆ ฟังเพลงที่คุณรัก หรือการย้ำเตือนตัวเองว่า ฉันสมบูรณ์แล้ว ไม่จำเป็นต้องหาการเติมเต็มจากใคร เมื่อคุณเข้าสู่การปฏิสัมพันธ์จากจุดที่อิ่มเต็ม เสน่ห์ที่แท้จริงจะปรากฏออกมาเอง
2.2 เสน่ห์ที่มาจากความตั้งใจที่ชัดเจน อ้างถึงดีแพ็กโชปราและธรรมะ คนที่มีเสน่ห์ที่น่าจับตามอง มักเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิต หรือธรรมะที่ชัดเจนค่ะ ดีแพ็กโชปราได้สอนถึงกฎแห่งความตั้งใจและความปรารถนา เมื่อเรามีความตั้งใจในการใช้ชีวิตที่ชัดเจน พลังงานของเราจะถูกจัดระเบียบและพุ่งตรงไปข้างหน้า คนที่มีเสน่ห์จึงเป็นคนที่ดูน่าสนใจ เพราะพวกเขามีทิศทางและมีชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยความหมาย เสน่ห์ในมิติของการร่วมมือนี้คือการที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีจุดประสงค์ค่ะ คุณค่าของเสน่ห์คุณคืออะไร คือการสร้างแรงบันดาลใจ คือการสร้างความตลกขบขัน หรือการให้ความรู้ เมื่อคุณรู้ว่าคุณมาทำอะไรบนโลกนี้ และคุณต้องการมอบอะไรให้แก่ผู้คน ผู้คนจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของเป้าหมายนั้น และรู้สึกถูกดึงดูดเข้ามาหา เพราะพวกเขารู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้คุณจะช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าด้วย การปฏิบัติกำหนดความตั้งใจ ก่อนการพบปะครั้งถัดไป อย่าตั้งใจว่าฉันจะทำให้เขาชอบ แต่ให้ตั้งใจว่า วันนี้ฉันตั้งใจจะมอบความสุข หรือความเข้าใจ หรือการสนับสนุนให้แก่คนคนนี้ เมื่อคุณเปลี่ยนความตั้งใจจากการรับเป็นการให้ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทันทีค่ะ 2.3 พลังแห่งการอยู่กับปัจจุบัน อ้างถึงเอ็กฮาร์ทโทเล่ นี่อาจเป็นเคล็ดลับเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด และง่ายที่สุดในทั้งจิตวิญญาณค่ะ นั่นคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ เอ็กฮาร์ทโทเล่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ สอนว่าพลังของเราอยู่ที่ตอนนี้เท่านั้นค่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขาอยู่ที่ความกังวลในอดีต หรือความกังวลในอนาคต ดังนั้นเมื่อมีใครที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาอย่างแท้จริง มอบความสนใจให้เต็มที่ พวกเขาจะรู้สึกเหมือนได้รับของขวัญอันล้ำค่า เสน่ห์คือการที่คุณทำให้คนอื่นรู้สึกว่า ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าพวกเขาในเวลานั้น อย่าคิดถึงเรื่องงาน อย่าคิดถึงสิ่งที่ต้องทำต่อไป อย่าคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เพียงแค่อยู่ตรงนั้น สบตา ฟังอย่างลึกซึ้ง และตอบสนองจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณจริง ๆ เสน่ห์และความเคารพนี้จะทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่น่าดึงดูด และน่าจดจำในสายตาของพวกเขาค่ะ การวางตัวให้มีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของการแสดง แต่คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และบริสุทธิ์ใจด้วยการทำงานร่วมกันทั้งจิตใจและพลังงานของเรา สรุป 3 หลักการสำคัญสู่เสน่ห์แม่เหล็ก ยอมรับเงา จิตวิทยา เสน่ห์มาจากความสมบูรณ์ภายใน เมื่อคุณยอมรับตัวเองทั้งหมด คุณจะสามารถยอมรับผู้อื่นได้ และผู้คนจะรู้สึกปลอดภัยรอบตัวคุณ เป็นผู้ฟังเชิงรุก จิตวิทยา เปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่ผู้อื่นทำให้พวกเขารู้สึกสำคัญ นี่คือศิลปะการให้คุณค่า ปรับจูนคลื่นความถี่ จิตวิญญาณ ใช้ชีวิตจากความรู้สึกอิ่มเต็ม และมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อให้คุณดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณด้วยพลังงานที่สูงส่ง ขั้นตอนปฏิบัติ 3 นาทีแม่เหล็ก Mind อยากให้คุณลองทำสิ่งนี้ในทุกเช้าเป็นเวลา 3 นาทีนะคะ นาทีที่ 1 การยอมรับ ยืนหน้ากระจกแล้วกล่าวว่า ฉันรักและยอมรับตัวเองในทุกวันนี้ นาทีที่ 2 การปรับจูน คิดถึง 3 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง เพื่อยกระดับคลื่นความถี่ นาทีที่ 3 การตั้งความตั้งใจ กำหนดความตั้งใจในการให้สำหรับวันนี้ เช่น วันนี้ฉันตั้งใจจะมอบรอยยิ้มอย่างจริงใจ ให้แก่คนแปลกหน้า 3 คน เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยความสมบูรณ์ การให้และคลื่นความถี่ที่สูง คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนและโอกาสที่ยอดเยี่ยมได้อย่างง่ายดายค่ะ สุดท้ายนี้ Mind อยากให้คุณถามคำถามหนึ่งกับตัวเองนะคะ ฉันอยากส่งพลังงานแบบไหนให้โลกได้รับ เพราะคุณคือคนเดียวที่ควบคุมสนามพลังงานของตัวเองได้ และเมื่อพลังงานคุณนิ่ง อ่อนโยน และจริงใจ เสน่ห์จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องฝืนแม้แต่นิดเดียวค่ะ ขอให้คืนนี้คุณเริ่มต้นวางตัวใหม่ ให้เบาลง นิ่งลง และซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองมากขึ้น เพราะเสน่ห์ของคุณมันมีอยู่แล้วตั้งแต่คุณเกิด เหลือเพียงแค่ให้คุณปลดล็อกมันออกมาเท่านั้นค่ะ Mind ขอส่งพลังงานความรักและแสงสว่างไปถึงทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการค้นพบเสน่ห์ที่แท้จริงในตัวเอง และพบกันใหม่ใน The Mind Miracle ปาฏิหาริย์สร้างได้ด้วยตนเอง คลิปหน้า สวัสดีค่ะ